สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น All Star Tower Defense นะครับ ซึ่งเราไม่ได้มาเล่นนานมากนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนผมจะหา Cooler เจ็ดดาวนะครับ มาดูว่าผมจะได้หรือเปล่า Cooler นั่นคือตัวอะไร มันก็คือตัวเป็นของพี่ชายเหมือนแบบเป็นพี่ชายฟิเซอร์นะครับทุกคนอ่าอะไรประมาณนี้เราต้องมาสุ่มกล่องไอ้พวกนี้ให้ได้นะครับ นี่นะครับทุกคนนี่ฟิเซอร์นะครับ ซึ่งผมก็สุ่มมาได้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ทุกคนแบบดวงดีมากเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยจะปั้นน้องนะครับ นี่นี่นี่ฟิเซอร์นี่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 ฟิเซอร์ Cooler เออน่าจะเหมือนเหมือนกันแหละเนาะ <laughs> นี่นี่นี่ อีโวนะครับถ้าจะเป็นหกดาวนะครับทุกคนเราต้องใช้ทรัพยากรประมาณนี้นะครับแล้วตอนนี้นะครับทุกคนผมขาดตัวนี้อีกตัวเดียวนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปลงมาให้ทุกคนดูนะครับว่าจะลงยังไงนะครับทุกคนอ่านี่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 เราต้องมา story mode ตรงนี้เลย ผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้มันโหดมากจริงๆนะมันแบบมันแบก story ได้นะครับผมมาดูคนอื่นมาอะไรเงี้ยคือแบบ oh my god อยากได้อ่ะคือแบบโคตรอยากได้อ่ะก็ต้องมาลงที่โลกสองนะครับถ้าเราจะหาทรัพยากรที่จะอัพ Cooler นะครับทุกคนอ่าแล้วคลิปต่อไปนะผมว่าผมจะทำทันจิโร่เจ็ดดาวเออออกเลยว่าตัวแบกเต็มเต็มแบบเต็มคาราเบลผมเล่นด่านนี้แบบนานมากเลยกว่าผมจะผ่านแบบว่าแบบผ่านแบบ easy อ่ะ <laughs> โอเคดีไปไงล่ะมาแล้วเดี๋ยวผมจะลง Speed Dragon แถวๆตรงนี้นะครับแล้วก็จะอัพไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนอืมซึ่งตอนนี้นะครับผมจะให้ตัวเนี้ยเป็นตัวแบกเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยแล้วก็ตัวเนี้ยอ่าอะไรประมาณนั้นตอนนี้ผมก็จะอัพไปก่อนนะครับตอนนี้เป็น wave ที่สองแล้วก็อัพไปเฉยๆนี่แหละทุกคนเออแล้วเราก็ค่อยมาลงตรงนี้นะครับลงมันชื่อว่าอะไรวะอูริวเหรอ <laughs> หรือมันชื่อมันชื่ออะไรอ่ะอูอูรุ <laughs> อูรุ ใครรู้ชื่อมันก็ฝากพิมพ์มาบอกด้วยนะครับทุกคนโอเคตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อ่าอัพไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่าผมเอาแค่คูณสองก็พอแล้วอ่ะจริงๆตอนนี้ wave ที่สี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลงอุรุอีกตัวหนึ่งนะครับ <laughs> อุรุ <laughs> ไม่ใช่อุรุหรืออูริววะผมว่าอูริวอ่ะจริงๆยังไงก็อูริวนี่นี่แล้วจะให้น้องๆตีกันไปก่อนนะครับแล้วเราก็อัพ Speed Dragon นะครับผมบอกเลยนะครับว่า story เนี่ยเราต้องหาตังค์นะครับทุกคนเราต้องหาตังค์เรื่อยๆเลยนะครับโอเคทุกคนตอนนี้เราก็อัพไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ wave ที่หกนะครับผมว่าผมจะลงไอ้ตัวนี้อีกนะครับอีกตัวนึงอ่าอะไรประมาณนี้แล้วก็ให้น้องๆนะครับทั้งสามคนนะครับยิงไปก่อนนะครับโอ้โหมันหลุดมาได้ยังไงนี่โอเคยิงไปเพื่อนผมว่าไหวยังไงก็ไหวโอเคแล้วผมก็จะมาวางสักสี่ตัวละกันเออเอาเอาอะไรอ่ะทำไมมันวางอะไรเอ้ยวางวางไม่ได้เออมันวางไม่ได้ผมวางผิด โอ้ my god เอามันวางกี่ตัวแล้ววะเนี่ยวางกี่ตัวเนี่ยอ้าววางแปดตัวเออ เราต้องมาอัพตัวนี้อันนี้นี่คือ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 แบบโลกผมโลกนะครับอ่าแล้วก็เว็บนี้นะครับผมว่าผมจะลงเป็นหนวดขาวตรงนี้นะหนวดขาวอะไรหนวดดำอ่าตรงนี้เพื่อที่จะให้น้องๆนะครับสโลนะครับทุกคนนะแล้วก็อัพตรงนี้แล้วผมก็จะลงบักนี่นะครับตรงนี้อัพสักสองพันแล้วก็วางอันนี้ตรงนี้ปึ๊บปรับเป็นลาดนะครับตัวนี้โอเคน่าจะรอดน่าจะรอดน่าน่าจะ น่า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 จะรอดน่าจะรอดโอเคแล้วผมจะอัพ Speed Dragon ต่อมันยากนะผมบอกเลยนะครับว่าโลกสองมันยากนะครับทุกคนแต่อันนี้ผมปรับเป็น extreme ด้วยนะครับอืมเพื่อที่เป็นการที่แบบว่าแบบลงยากๆแต่ได้ของดีเออเป็นไงล่ะผมจะวางเออร์วินตรงแถวๆนี้นะครับเอ้ยอัพ Speed Dragon ต่อโอเคอัพประมาณแค่ขั้นนี้พอนะครับ Speed Dragon แล้วผมจะลงเออร์วินตรงนี้อ่าแล้วก็อีกตัวนึงก็จะลงตรงนี้อ่า อัพ อัพ อัพอัพตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะเข้าบ้านเราแล้วเฮ้ย มันจะเข้าบ้านเรา มันจะเข้าบ้านเราโอเคโอ้โหดูดิผมอัพไอตัวเนี้ยคือแบบหายหมดเลยอ่ะมันชื่อว่าอะไรวะโซนิกเหรอ เนี่ยมันแกโซโซนิกอะอะไรอะโซนโอโซนิก ชื่อชื่อมันแปลกดีว่ะโอเคตอนนี้ max แล้วนะครับตอนนี้นะครับตัวแบกของเรา max ไปแล้วนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมก็จะวางอ่าตรงนี้อีกตัวนึงแล้วกันนะครับทุกคนอ่าแล้วก็อ่าผมจะวางตัวนี้อีกตัวนึงตรงนี้แบบเป็นลัด โอเค อ่ะตัวนี้อีกตัวนึงแล้วกันแถมนะครับแถมแถมโอเคแล้วผมจะมาทั้งหมดนะครับผมจะมาอัพอูริวให้หมดเลยนะครับทุกคนอ่าแต่ตังเราเยอะมากอะตอนนี้นะครับ wave ที่สิบห้านะครับเป็น wave ของบรอสแล้วนะครับบรอสบอสบอส บอสตอนนี้นะครับเราต้องแบบว่ามาขยันแบบเปิด buff นะทุกคนห้ามแบบว่าห้ามลืมเปิด buff เด็ดขาดเลยนะทุกคนเพราะว่า buff เนี่ยเราแบบว่าห้ามขาดเพราะว่าห้ามขาดนั่นเอง <laughs> อะไรของกูวะเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนจะได้อีกตัวหนึ่งนะเออเนี่ยผมว่าแล้วมันได้อีกตัวหนึ่งอืม buff บอกห้ามขาดแต่ในนี้ขาดไปแล้ว buff อัพก่อนอัพก่อนอัพก่อนนี่ผมอัพเต็มแล้วนะครับอุริวเรียบร้อยนะครับแล้วก็อ่าอัพบักนี่เต็มแล้วนะครับไอ้บักเมียเยอะนะครับเมียสามคนโอ้โหไม่อิจฉาว่ะ <laughs> อิจฉาว่ะน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเล่นเกมก่อน <laughs> โอเคตรงนี้นะครับก็แบบว่าเยอะแต่ก็ชิลทุกคนนะครับผมบอกเลยนะครับว่าชิลยังไงก็ได้นะครับแล้วขาดอีกแค่ตัวเดียวนะทุกคนตัวเดียวอ่ะถ้ามันแบบไม่ได้มันก็แบบมันก็นะเอออัพอัพอัพอันนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นไว้ก่อนแบ็คโอเคตั้งเหลือแล้วก็มาลงตัวนี้อีกนะครับเออแล้วมาลงได้ใช่ เออ damage สองหมื่นก็คือ damage อะใช่ปะเออเดี๋ยวเราค่อยไปขายอ่าหนวดดำนะครับตรงข้างหน้าเราจะมาอัพตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ปุ๊บง่ายครับแต่ก่อนอ่ะคือแบบกว่าผมจะผ่านนะทุกคนแบบยากมากยากที่สุดไปเลยอ่ะด่านนี้จริงๆแต่ตอนนี้นะครับชิวดูดิเหลือไม่กี่ตัวแล้วอ่ะถ้าเราจบด่านนี้นะครับแล้วเราได้ตัวที่เราต้องการที่จะมาอัพนะครับเราจะได้ฟิเซอร์นะครับหรือ Cooler หกดาวนั่นเองนะครับทุกคนเราต้องไปเก็บฟิเซอร์อีกหนึ่งดาวนะครับเพื่อให้มันเป็นเจ็ดดาว <laughs> อีกหนึ่งดาวมันเก็บยังไงวะอีกหนึ่งดาวเนี่ยซึ่งผมก็ยังไม่เคยไปเล่นนะครับไอ้ที่มันแบบว่าอ่าไปเล่นแล้วมันได้ตัวละครอะไรยี่สิบตัวนั่นน่ะเออผมก็ยังไม่เคยไปเล่นด่านนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นดูนะก็มันจะเป็นยังไง ไม่น่ารอดแต่ต้องไปฝึกก่อนเออก่อนที่จะมาลงจริงโอเคตอนนี้นะครับเหลือบอสสองตัวผมว่าน่าจะผ่านแล้วล่ะชิวๆบ้าไป บอสฟิเซอร์นะครับมีสองตัวนะครับก็คือเลือด จะหมดแล้วผมบอกนะครับว่าตัวนี้แบกมากตัวเนี้ยตัวเมียสามเนี่ยนะครับ <laughs> ลืมชื่อว่าหนาวก็เลยเออเมียสามแล้วกันนะ <laughs> โอเค bye bye นะฟิเซอร์เราจะจดจำนายนายจะตุยแล้วเจอกันนะเพื่อนบ้าบุย บุยบ้าบุยบ้าบุย บุยนาจังอะบ้าบุย บ้าบุย <laughs> มึงอะไรจะตายเลย โอเคแตกอ่าโอเค มาดูนะครับว่าเราจะได้อะไร มา มา ขึ้นมาปึ๊บตัวนี้เปล่าวะตัวไหนที่เราขาดถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่โอ นี่ไงมันคือตัวนี้แล้วตัวเนี้ยมันมันแบบมันต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยอัพเพื่อไปตัวนี้ไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันอัพรวมกันมันจะเป็นตัวนี้แล้วจะกลับมาเป็นไอ้ตัวนี้ไม่ได้โอ้ my god แล้วมันได้สามตัว โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอไปหาอีกนะครับเนาะก็ถ้าใครยังไม่ผ่านนะครับแต่เมื่อกี้ก็เล่นตามผมก็ได้นะแบบเมื่อกี้นะครับทุกคนตัวผมก็ไม่ได้ดีอะไรมากหรอก
Two thousand years later.
ได้แล้วโอ้ my god โอ้โหได้ตัวเดียวพอดีเป๊ะ <laughs> ไม่มีอะไรพอดีกว่านี้ไปแล้วโอเคตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับทุกคนนี่เราจะได้แล้วนะครับทุกคนก็คือมันเปลี่ยนอะไรไปบ้างวันนี้มันไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรเลยเนี่ยว่ะ อ้าว มันคือบ่เปลี่ยนอย่างเลยอ่ะทุกคนก็คือฟิเซอร์อันนี้ก็คือฟิเซอร์ฟู คาฟู <laughs> ฟิเซอร์คาฟูโอเคเดี๋ยวผมจะไม่ได้รีวิวไอตัวบักนี่นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูตอนเจ็ดดาวเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะอันนี้ก็หกดาวมันก็แบบ เออเอฟเฟกต์มันจะเป็นมันก็เปลี่ยนไปหรือเปล่าแต่เราได้มาโอ้โหรีบกดเกินไป ตอนนี้นะครับเราได้ตัวนี้นะครับหกดาวนะครับผมบอกเลยนะครับว่าซีเซอร์เนี่ยจะเป็นตัวเจ็ดดาว ไอ ดี แรกของผมเลยนะครับผมบอกเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลองมา อีโวดูนะครับว่ามันจะใช้ตัวเฮ้ยไม่ใช่ยี่สิบตัวโลสิบเอ็ดตัว เฮ้ยน่าจะทันจีโร่ไปที่ยี่สิบอันอะ <laughs> ไปสิบเอ็ดตัวเองอะแต่โอเคทุกคนผมว่ามันยากแน่นอนเดี๋ยวผมขอไปฝึกซ้อมก่อนนะครับซ้อมแบบเยอะๆนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนดูนะครับว่าผมจะผ่านยังไงนะครับทุกคนแต่ว่าดูดิ damage มาเพิ่มเป็นหมื่นเลยนะครับเออเพิ่มแค่ damage เลยโอเคเดี๋ยวผมไปฝึกแป๊บนะครับทุกคน
Two thousand years later.
ตอนนี้นะครับทุกคน wave ที่สิบห้าแล้วนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าผมหาสูตรประมาณสองชั่วโมง กว่าจะได้สูตรที่มาได้แล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่าผมใช้สูตรอะไรนะครับทุกคนซึ่งสูตรที่ผมได้มานะครับก็คือช่องนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับทุกคนก็ขอขอบคุณด้วยนะครับกว่าจะได้สูตรที่แบบว่าถูกอกถูกใจอะไรประมาณนี้เออถ้าใครแบบว่าถ้าดูผมแล้วไม่รู้เรื่องก็ไปดูช่องเมื่อกี้ได้นะครับโอเคเราจะปรับเป็น normal นะครับทุกคนอ่ะแล้วก็เราก็ต้องวางตัวนี้นะนี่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 ผมบอกเลยนะครับต้องทำทีละขั้นตอนให้มันแบบเป๊ะเป๊ะแล้วครับทุกคนถึงจะผ่านนะครับแบบยากมากแต่อันนี้คือแบบยากมากอ่ะคือผมจะได้แต่ละตัวก็คือแบบโอ้ my god คือวันนี้ต้องหาแบบทั้งวันทั้งคืนแน่นอนนะครับผมบอกเลยมันน่าจะมีสูตรที่ง่ายกว่านี้ปะ <laughs> ถ้ามีสูตรที่ง่ายกว่านี้อ่ะทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าอ่าขอแบบว่าไม่ใช่แบบมีไอตัวแบบฟิเซอร์ตัวนั้นนะเจ็ดดาวอ่ะเออ wave หนึ่งถึง wave ห้านะครับเราต้องปั๊มตังไปเรื่อยๆก่อนนะครับทุกคนอ่าอะไรประมาณนั้นโอเคตอนนี้ wave สี่นะครับกำลังที่จะเข้า wave ห้าแต่ว่าตัวแบบโอ้ my god วิ่งมาแล้ว แล้วไงไม่กลัวโอเคผมจะปรับเป็นคูณสองแล้วกัน <laughs> ไม่เอาแล้วคูณสามโอเคผมจะอัพอ่านี้แล้วก็วางตัวซุยๆนะครับตอน wave ที่ห้านะครับทุกคนอ่าแล้วเราก็จะอัพ Speed Dragon ให้มันหมดตังค์ไปเลยนะครับแล้วก็ wave ที่หกเนี่ยเราต้องแบบว่ามาอัพไอตัวเนี้ยสองขั้นนะครับก็คือแบบมันกำลังจะหกปุ๊บเนี่ยนะหกแล้วปุ๊บอ่าสองขั้นแบบนี้นะครับแล้วเราก็ต้องมาอัพ Speed Dragon นะครับทุกคนอ่าโอเคแล้ว wave ที่เจ็ดไม่น่ามีอะไรนะครับ wave ที่เจ็ดอ่าเขาบอกว่าอ่าให้อัพ Speed Dragon อย่างเดียวเลยนะครับทุกคนแบบไม่ต้องไปทำอะไรเลยอ่าอะไรประมาณนั้นแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันต้องเป็น buff วนนะทุกคนต้องทำ buff buff วนเป็นนะครับทุกคน <laughs> ซึ่งผมนั่นเหรอทำไมเป็นอ่ะต่อไปนะครับทุกคนจะเป็น wave ที่ไม่ใช่ wave ดิเออ wave แหละ wave ที่แปดนะครับเราต้องวางหนวดดำนะครับตรงนี้นะครับทุกคนนี่นี่ตรงนี้นะนี่ wave ที่แปดปุ๊บโอเคเดี๋ยวผมจะปรับเป็น last นะอ่าเอาเป็นสองขั้นพอสองขั้นพอนะครับทุกคนแล้วเราก็อัพตังค์ให้หมดเลยต่อไปถ้าเป็น wave ที่เก้านะครับเราต้องมาวางตรงนี้นะครับหนวดดำนะครับวางตรงเนี้ยนี่นี่ตรงเมาส์นะครับอ่าแล้วก็ไปอัพอีกเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับทุกคนตรงนี้อ่าหนึ่งสองแล้วก็อัพตังค์อ่าแค่นั้นแต่ wave ต่อไป wave ที่สิบนี่นะครับทุกคนมันจะเป็น wave ที่ยากแล้วเราต้องอัพอุซุยนะครับขึ้นห้านะครับอ่าขึ้นขั้นที่ห้ารอฉันรอเธออยู่โอเค ซื้อปุ๊บนี่นะครับอัพเป็นขั้นที่ห้าเลยแล้วก็อัพตังค์นะครับโอเคเป็น wave สิบหกนะครับทุกคนอ่าอันนี้มันเขียนว่าสิบเจ็ดนะแต่ว่ามันเป็น wave สิบหกนะครับต่อไปนะครับ wave ที่สิบเอ็ดนะเราต้องมาวางหนวดดำตรงนี้คือเป็นไงล่ะสอนเนี่ยสอนเออเออถ้าอยากดูเข้าใจก็ไปดูนู่นก็ได้ <laughs> เฮ้ยหมาไม่เป็นไรหรอกเรามันชิวอยู่แล้วเออแล้วเราก็ต้องอัพไอตัวนี้นะครับอีกสองตัวนะครับเพื่อที่จะให้มันตีเอนะครับแอร์เข้าบ้านแตกนะครับผมผมเป็นบ่อยมากเลยแอร์เข้าบ้านเนี่ยต่อไปนะครับทุกคนเราต้องวางบรูคนะครับทุกคนนี่อัพสามขั้นพอหนึ่งสองสามนะครับทุกคนอ่าเราต้องวางประมาณนี้หนึ่งสองสามปลาฉลามเหินบกแล้วเราก็ต้องทำ buff วนนะครับเราต้องทำ buff วนให้เป็นนะทุกคนอ่าถ้าทุกคนทำไม่เป็นนะครับก็อ่าเออไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ wave ที่สามนะครับเราต้องอัพไอไอตัวนี้ให้ตันตัวนึงโอเคอันนี้หมดปุ๊บแล้วเราก็ต้องกดปุ๊บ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 โอเค อันนี้หมดเราก็ต้องปุ๊บปุ๊บอ่าประมาณนี้ผมว่านะได้เลย <laughs> ได้เลยมั้งเว็บนี้นะครับเราต้องอ่าวางซุยๆตรงนี้แล้วเราก็ต้องปรับเป็นรัดนะครับตรงนี้เป็นรัดไปโอเคถ้า buff ไม่ติดทุกคนก็อ่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแพ้อยู่แล้วครับ อะไรวะเนี่ยผม buff ไม่ติด <laughs> เฮ้ยว่าไปได้ยังไงเดี๋ยวผมจะขายตัวข้างหลังออกนะครับ อืม buff วนก็อ่าดูคนอื่นกันนะครับเพราะว่าผม buff วนไม่เป็นนะครับผมก็เลยแบบว่าดูดิสี่แสนอ่ะที่จริง damage มันแปดแสน โอ้ my god แต่ก็ได้อยู่มั้งเออหกแสนตัวนี้เอ้ยทำไมมัน damage มันแบบมันกระจัดกระจายแล้วขนาดนั้นนะลูกโอเคผมว่าได้ผมว่าได้ยังไงก็ได้ได้แหละได้ได้มันได้ป้อมเราแน่ โอเคแล้วเราก็จะวางอ่าอันนี้ตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวผมจะเป็นสองขั้นก่อนปึ๊บปึ๊บอ่าที่จริงเราต้องอัพตันนะเขาบอกให้อัพตันนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับเออก็ให้มันว่าวนแบบวนแบบไปเรื่อยๆนะครับอืมที่จริงมันกดมือก็ได้นะแต่ว่าอ่าผมจะไม่กดมือนะครับเพราะว่าอ่าขี้เกียจ เฮ้ยวันไหนมันจะปั๊บกันเนี่ยเฮ้ยปั๊บดิ สวย สี่แสนโอ้ไม่กูดเน็ต up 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 โอเคตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับมันแบบว่าเสร็จแล้วเราก็ต้องขายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้งานอะไรแล้วเราก็ต้องมาอัพตัวนี้อ่าอะไรประมาณนี้ โอเคมาดูนะครับว่าตอนนี้ผมจะผ่านหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่ผ่านมาหลายตามากแล้วครับทุกคนจริงๆโอ้ยมันต้องได้แล้วล่ะมันต้องได้แล้วล่ะนะขอให้ได้คลิปหน่อยเถอะนะ เฮ้ยมันมาตรงนี้มันน่ากลัวจังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าหลุดมาขนาดนี้อย่าหลุดมาขนาดนี้ใจเย็นๆไว้ใจเย็นๆไว้ ใจเย็นๆไว้ก่อนโอ้ my god ยิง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 ไปยิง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 ยิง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 โอเคโอเคสิบสามล้านได้อยู่มั้งได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าที่แปลว่าไม่ได้อ่ะตอนเนี้ยเฮ้ยโอเคให้มันตีไปนะครับอุ้ยซุยตรงนี้ตีอุ้ยซุยตรงนี้ตีอุ้ยนึกว่าอุ้ยซุยไปวางตรงนี้นึกว่าวางผิดโอเคตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยซุยตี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 ตัวหน้าตีตีตัวหน้าตีตัวหน้าตีตัวหน้าเอาตัวนี้ได้อีกหนึ่งตัวปะเออไม่รู้เหมือนกันโอเค ยิงยิงตายเฮ้ยตรงนี้จะตาย เอาว่ะจะได้แล้วจะได้แล้วมันยากมากบอกเลยเลทนี้ใครบอกง่ายไม่มีไม่มีดีนะมีอาจารย์ YouTube <laughs> โอเคตรงนี้ผมว่าอ่าใครทิ้งแล้วล่ะจริงๆแล้วก็มาอัพอูริวตรงนี้ดีกว่าอ่าผมว่านะจริงๆแล้วก็เอาตรงนี้ออกแล้วก็ อัพตรงนี้อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นี่เลือดบอสบอสกูอยู่ไหนเนี่ย เอาบอสตายแล้วล่อ <laughs> เพราะว่าบอสตายอ่ะเพราะว่าตัวนี้มาตีตัวตัวท้ายตายไปหมดแล้วอ่ะตีไปเพื่อนตีไปเพื่อนโอเคผมว่าน่าจะผ่านนะจริงๆหน้าตัวแปดสิบล้านแล้วไงกูมาเถอะเราเน้นตีตัวหลังก่อนนะครับทุกคนเออเห็นนะอืมแล้วมันก็จะวิ่งช้าอย่างนี้นะครับเออชิวชิวแล้วล่ะชิวชิวจริงๆผมบอกเลยนะครับว่าไอตัวปั๊มตังเนี่ยต้องมีออฟอันนี้นะผมบอกเลยจริงๆจากใจคนเล่นงูสิงเพราะว่าผมเคยเอาออฟอีกอันนึงมาแล้วไม่ได้จริงๆอ่ะผมต้องไปหามาโอ้โหแล้วหาแบบไม่ได้ง่ายๆนะผมเราไม่มีแบบ cooler อะไรเงี้ยแต่เราจะได้แล้วใช่ไหมโอเคจะตายโอ้โหผ่านแล้ว โอ้ ตัวที่สองปะเนี่ย ตัวที่สองของผม ตัวที่สองของผม เฮ้ยมันได้สองตัว โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับหาต่อดีกว่าหาครบวันนี้ต้องได้
Two thousand years later.
ว้า ว้า เฮ้ทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าผมฟาร์มมาเป็นชั่วโมงเลยนะครับเพราะว่าบางครั้งมันก็ fail นะครับแบบว่าตีพลาดอะไรเงี้ยแบบมาจบบ้านอะไรเงี้ยคือแบบโอ้ my ก็ต้องเริ่มใหม่นะครับซึ่งตอนนี้เราก็เก็บมาครบแล้วทุกคนดูดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดตัวโอ้โห ยากลำบากจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะอัพเลยละกันตัวนี้ <laughs> ฟิเซอร์เราได้มาแล้วนะครับทุกคนไปโอ้โหกว่าจะได้ กว่าจะได้โอ้ my god อันนี้ผมเล่นโซโล่นะทุกคนมันก็เลยแบบว่าดูได้ยากหน่อยนะครับแล้วตัวของผมนะครับก็ตัวนี้ตัวดีตัวแรกเลยนะครับทุกคน โอ้ยได้มาแล้วได้มาแล้วไปไปมึงออกไปตัวเนี้ย <laughs> เฮ้ยมันมีไฟนี้ด้วยโลเอาว่านี่ไงผมว่าแล้วผมว่านะไอคนที่บอกว่าอ่าแบบมีเอฟเฟกต์หรืออะไรตรงตัวผมว่าน่าจะต้องมีอะไรพวกเนี้ยแบบว่าเจ็ดดาวนะมันถึงจะใช้ได้นะผมว่านะจริงๆใช้อันนี้ได้ปะใช้อันนี้กับฟิเซอร์ได้ปะ <laughs> มันมีออฟของฟิเซอร์ของมันเลยปะครับทุกคนเอออันนี้ผมอยากรู้จริงๆนะอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้แต่ว่าผมใส่ออฟดวงตาไปเลยละกันโอเคเดี๋ยวผมจะไปลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับไอตัวนี้โอ้โหอย่างดีทุกคนดูดิ <laughs> พี่มีฟิเซอร์นะน้องไปแล้วจ้าเออลองเอาฟิเซอร์มาใส่แบบบนบนตัวปะเออลองดูไหมลองดูไหมเชดดูดิ โคตรเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยมันจะเอาเรื่องกูบูมุ้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไป training กันดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหโอเคมา training แล้วนะครับอันนี้ผมไม่เคยเล่น training เลยนะอันนี้ก็คือแบบว่ามันอัพตังค์ตรงไหนวะ <laughs> มันอัพเอ้ยมันก็มีตังค์อยู่นี่หว่าเนาะเออใช่ไหมอ่ะมาดูนะครับว่าฟิเซอร์เราจะเป็นยังไงนะครับอ๋อเป็นตัวแบบว่าวางแอร์ โอ้ยโอ้เอฟเฟกต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนปุ๊บโอเคลงมาปุ๊บแล้วก็ damage นะครับหนึ่งหมื่นสี่นะครับทุกคนเออเอาเลือดมอนแบบเยอะๆเลยนี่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 เออเยอะๆโอเคเดี๋ยวผมจะอัพเป็นขั้นสองแล้วกันนะครับโอเคขั้นสามเลยแล้วกัน <laughs> อ๋อผมว่าผมเปิดเอฟเฟกต์แบบสุดๆไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนเออมีตัวเดียวเนาะเออให้เอฟเฟกต์ไปเลย spawn มาน้อง spawn แบบรัวๆเลยรัวๆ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 เอออ้าวตายหมดแล้วอะไรอ่ะยังไม่เห็นตัวมันเลยอ่าแบบเยอะๆไปเลยนี่เลือดเป็นแสนนะเป็นแสนเลยเออจบมาแล้วก็กด spawn โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับ spawn ไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับทุกคนมันตีห้าหมื่นนะครับแต่ว่าโอ้ยมันแบบไก่เกินอะไรเงี้ยโอเคผมจะอัพเป็นขั้นสามยังไม่ได้เปลี่ยนขั้นสี่น่าจะเปลี่ยนนะใช่ปะขั้นนี้เปลี่ยน โอ้ยเฮ้ยผมชอบอ่ะทุกคนดูนะมันจะมีแบบว่าเนี่ยเป็นแสงเป็นอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยแหละ <laughs> คือมันเฟี้ยวจังอ่ะโอเคมาดูต่อนะครับทุกคนดูนะเป็นปุ๊บดูดิอุ้ยเอาว่ะอ่ะต่อไปต่อไปเป็นท่าอะไรต่อไปเป็นท่าอะไรท่าใหม่ไหมท่าใหม่ไหม โอ้โหแบบชาร์จอะพลังคือเต่าอะไรเงี้ยใช่ปะเอาเรื่องผมว่ามันคือตัวอวยใหม่ผมแล้วแหละต่อไปอะอัพห้าพันเฮ้ยแล้วมันอัพน้อยมากเลยอะตังอะเฮ้ยมันอัพน้อยจริงเฮ้ยมันอัพน้อยเกินไปหรือเปล่าโอเคเว้ยแม็กอ๋อมันจะมีอันนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เห็นนะมันจะมีกดไออันนี้ด้วยโอ้ไอตัวพวกนี้มันก็จะมาอ๋อ โอเค แล้วตัวนี้มันเลือดเท่าไหร่เลือดยี่สิบสองล้าน โอ้แล้วมันตีเท่าไหร่ตีสี่เซนโอ้ my god แล้วเราแบบว่าลองแบบว่าหลายๆตัวไหมทุกคนแบบลองหลายๆตัวเนาะแต่มันน่าจะวิ่งช้าแน่ๆเลยว่ะแล้วมันใช้ตังค์อัพแบบไม่แพงอ่ะดูดิทุกคนโอ้โหแบบผมชอบอ่ะตัวเนี้ยคือแบบ love love เลยอ่ะต่อไปเหลือทันจิโร่นะครับทุกคนเราจะทันจิโร่อะไรวะเนี่ยทำไมมันวางได้หลายตัวจัง <laughs> ในโหมดนี้มันวางได้หลายตัวล่อโอเคงั้นเราก็วางไปให้เต็มเลยแล้วกัน <laughs> มาดูนะครับว่ามันจะโอ้โหน้องๆน้องๆมาแล้วนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาแบบว่าเลือดแบบเยอะๆเลยนะมอนแบบมอนแบบเลือดเยอะมากอะแต่ว่าแป๊บเดียวอะจริงๆนะปึ๊บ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  โอ้ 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 ว้าว แต่เลือดยี่สิบสองล้านน่ะดูดิ spawn มาแบบรัวๆเลยเฮ้ยมันก็จะโกงกูบูเนี่ยแล้วมันแบบว่าโอ้มันโหลดไม่ไม่ช้าด้วยนะอ่ะเอาคูณสามดิอ่ะมันโหลดไวมากอ่ะมันโหลดไวอยู่นะเฮ้ยทำไปเล่นไปเฮ้ยตัวแบกดัน story ผมมาแล้วทุกคนตัวแบก story เฮ้ยคือไม่ต้องทำอะไรอะคือแบบอัพเต็มปุ๊บแล้วแบบว่าให้มันตีจบเลยอะไรเงี้ยเฮ้ยเอาว่ะตัวแบกดัน story ผมมาละโอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเราก็หาฟิเซอร์เจอแล้วนะครับ <laughs> หาเจอแล้วแต่คลิปหน้านะครับเราจะมาหาทันจิโร่เจ็ดดาวกันนะครับทุกคนอือวันนี้ก็พอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนเจอกันป๊าบุย